น่ะแต่งตัวแบบไหนแต่งหน้าแบบไหนใช้ชีวิตยังไงทุกๆปีทุกๆวันกระทั่งทุกๆนาทีความคิดเปลี่ยนอยู่ตลอดไม่ต้องบีบแน่นจนเกินไปให้เติบโตอย่างอิสระดีที่สุด
แล้วคุณล่ะ
หืม
คุณอยากใส่เสื้อผ้าแบบไหน แต่งหน้าแบบไหน ใช้ชีวิตแบบไหน
ตอนนี้เหรอ
ใช่
อืม เสื้อกาวสีขาว แต่งหน้าบางหรือหนาได้หมด ช่วยชีวิตรักษาคนเจ็บ อยู่กับคนที่รัก
แล้วมันเป็นจริงหรือยัง
ฉันคิดว่า น่าจะใกล้แล้วมั้ง
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。